พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การตรากตรำบนพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง ซึ่งมีแผ่นดินงามเป็นแบบเล็งเพื่อการก่อสร้างคริสตจักร อันเป็นพระกายของพระคริสต์ เพื่อความเที่ยงแท้และการปรากฏเป็นที่ประจักษ์ของอาณาจักร และเพื่อเจ้าสาวจะตระเตรียมตัวไว้พร้อมเพื่อการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า สัปดาห์ที่แปด มีประสบการณ์ได้รับสุขพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่งเป็นแผ่นดินงาม ดินแดนซึ่งเราจะไม่ขาดสิ่งใดเลย วันศุกร์ เลขโรมันสี่ ยิ่งกว่านั้นพระคริสต์ผู้เป็นดินยังเป็นประวัติศาสตร์และข้อลับลึกของพระเจ้า พร้อมด้วยความอุดมสมบูรณ์แห่งตัวตน และผ่านขั้นตอนของพระองค์ อาราบิกหนึ่ง พระคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า อาราบิกสอง พระคริสต์ทรงเป็นมนุษย์ วงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บสิบสี่ พระองค์ทรงเป็นอัครทูต พระองค์ทรงเป็นผู้เผยพระวจนะ พระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษา พระองค์ทรงเป็นอาจารย์ พระองค์ทรงเป็นผู้นำหน้า พระองค์ทรงเป็นเจ้านาย พระองค์ทรงเป็นทาส พระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยง พระองค์ทรงเป็นพยานบุคคล พระองค์ทรงเป็นปุโรหิต พระองค์ทรงเป็นคนกลาง พระองค์ทรงเป็นผู้ค้ำประกัน พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ พระองค์ทรงเป็นเจ้าบ่าว อาราบิกสาม พระคริสต์คือปัจจัยที่จำเป็นต่อเรา วงเล็บหนึ่ง พระองค์ทรงเป็นความสว่างของเรา วงเล็บสอง พระองค์ทรงเป็นอากาศของเรา วงเล็บสาม พระองค์ทรงเป็นน้ำของเรา วงเล็บสี่ พระองค์ทรงเป็นอาหารของเรา วงเล็บห้า พระองค์ทรงเป็นเครื่องนุ่งห่มของเรา วงเล็บหก พระองค์ทรงเป็นที่อยู่อาศัยของเรา วงเล็บเจ็ด พระองค์ทรงเป็นการรับสุขและการพักสงบของเรา พระองค์ทรงเป็นอัครทูต วันศุกร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โยฮันบทที่แปดข้อสิบสอง อีกครั้งหนึ่ง พระเยซูตรัสแก่เขาทั้งหลายว่า เราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่ได้ดำเนินชีวิตในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต โยฮันบทที่สี่ข้อสิบสี่ น้ำซึ่งเราจะให้เขาจะกลายเป็นแหล่งกำเนิดแห่งน้ำพุในตัวเขา พุ่งขึ้นจนเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ พระคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า เมื่อเดิมนั้นพระคำเป็นอยู่แล้ว และพระคำนั้นได้อยู่กับพระเจ้า และพระคำนั้นเป็นพระเจ้า พระคำในโยฮันบทที่หนึ่งคือพระคริสต์ พระคริสต์คือพระเจ้า สรรเสริญพระองค์นอกจากจะทรงเป็นพระเจ้าแล้ว พระองค์ยังทรงเป็นมนุษย์ด้วย ในหนึ่งติโมเธียวบทที่สองข้อห้ากล่าวถึง พระคริสต์เยซูผู้ทรงเป็นมนุษย์ พระองค์ไม่เพียงเป็นพระเจ้าแท้เท่านั้น แต่ยังทรงเป็นมนุษย์จริงด้วย เลือกอ่านข่าวสาร ในฐานะมนุษย์พระคริสต์ทรงเป็นผู้เผยพระวจนะ ในกิจการบทที่สามข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสามบอกเราว่าพระคริสต์ทรงเป็นผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ผู้เผยพระวจนะคือผู้ที่มาจากพระเจ้าเพื่อจะเสริมสร้างและชี้แนะเราเกี่ยวกับพระเจ้า และบอกให้เรารู้ถึงโครงการในอนาคตของพระเจ้า ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่พระคริสต์ทรงกระทำ พระองค์ทรงเป็นผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า ในฐานะมนุษย์พระคริสต์ทรงเป็นที่ปรึกษา เรื่องนี้ยังถูกเอ่ยไว้ในยสยาบทที่เก้าข้อหก ซึ่งพระองค์ถูกเรียกว่าที่ปรึกษา เราต้องเห็นว่าพระองค์เป็นที่ปรึกษาเสมอ เมื่อมีสิ่งใดที่เราไม่เข้าใจ หรือมีสิ่งใดที่เราไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร เราก็ต้องยึดพระองค์เป็นที่ปรึกษาของเรา พระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษาของเรา ในฐานะมนุษย์ พระคริสต์ยังทรงเป็นอาจารย์ เราจำเป็นต้องมีคำสอนที่ถูกต้อง เมื่อเราหันสู่คำสอนที่ถูกต้อง เราจะพบว่าพระคริสต์ทรงเป็นอาจารย์ วันนี้พระองค์ทรงสอนเราด้วยการชโลม ในฐานะมนุษย์ พระคริสต์ทรงเป็นผู้นำหน้า พระองค์ทรงนำหน้าเราเสมอ ถ้าเราอยากติดตามพระองค์ด้วยใจจริง พระองค์จะทรงเป็นผู้นำหน้าเรา ในฐานะมนุษย์ พระคริสต์ทรงเป็นผู้รับใช้ ในด้านหนึ่งพระองค์ทรงเป็นเจ้านาย ขณะที่อีกด้านหนึ่งก็ทรงเป็นผู้รับใช้ พระองค์ทรงเป็นเจ้านายของเรา และพระองค์ก็ทรงรับใช้เราด้วย พระองค์จึงทรงเป็นทั้งเจ้านายและผู้รับใช้ เราจะเห็นเรื่องนี้ได้จากยสยาบทที่สี่สิบสองข้อหนึ่ง ในฐานะมนุษย์พระคริสต์ทรงเป็นคนกลาง ในเฮบรายบทที่แปดข้อหกได้กล่าวถึงพระองค์ว่าเป็นคนกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ ในแง่หนึ่งเราอยู่ห่างไกลจากพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงอยู่ไกลจากเรา แต่พระคริสต์ทรงเป็นคนกลางแห่งพันธสัญญาใหม่ พระองค์ทรงเจรจากับพระเจ้าในทุกเรื่องเพื่อเรา พระคริสต์ผู้เป็นมนุษย์ยังทรงเป็นผู้ค้ำประกัน ในบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสอง เราจะเห็นว่าตัวของพระองค์เองคือผู้ค้ำประกัน เป็นหลักประกันให้สิ่งที่พระองค์ทรงเจรจาระหว่างพระเจ้ากับเรา ผู้ค้ำประกันของเราที่อยู่ในสวรรค์ทั้งหลายคือพระคริสต์ พระองค์ทรงเป็นหลักประกัน เป็นผู้ค้ำประกันของเรา ในฐานะมนุษย์พระองค์ทรงเป็นเจ้าบ่าว ในโยฮันบทที่สามข้อยี่สิบเก้าแสดงให้เราเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้าบ่าวที่เสด็จมารับเจ้าสาว ในสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อสอง พระองค์ทรงเป็นสามี พระคริสต์คือปัจจัยทุกอย่างที่จำเป็นต่อเราและการรับสุขทั้งปวง ในโยฮันบทที่แปดข้อสิบสองกล่าวว่า พระองค์ทรงเป็นความสว่างของโลก และทุกคนที่ติดตามพระองค์จะไม่ดำเนินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต พระคริสต์ยังเป็นอาหารของเราด้วย ในโยฮันบทที่หก พระองค์ทรงบอกเราว่า พระองค์คืออาหารที่มีชีวิต และถ้าเรากินพระองค์ เราจะมีชีวิตเป็นอยู่เพราะพระองค์ ตามหนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสี่ พระคริสต์ทรงเป็นน้ำฝ่ายวิญญาณของเรา ในการวิ่งแข่งของคริสเตียนนั้น เราไม่ควรดื่มสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง ซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่ครอบคลุมสรรพสิ่งของเรา พระคริสต์ทรงเป็นลมปราณของเรา ในโยฮันบทที่ ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบสอง แสดงให้เห็นว่าพระคริสต์ทรงระบายตัวของพระองค์เอง เป็นลมปราณเข้าสู่เหล่าสาวก เราจำเป็นต้องสูดรับพระองค์ทุกเวลา โดยการร้องเรียกพระนามของพระองค์ พระคริสต์ยังเป็นเครื่องนุ่งห่มของเราด้วย ในคาลาเตียบทที่สามข้อยี่สิบเจ็ดกล่าวว่า เหตุว่าทุกคนที่รับบัพติศมาเข้าสู่พระคริสต์ก็ได้สวมใส่พระคริสต์ การสวมใส่พระคริสต์ก็คือการสวมใส่พระคริสต์เป็นเครื่องนุ่งห่มของเรา พระคริสต์ยังเป็นที่อยู่อาศัยของเรา เป็นที่อาศัยของเราด้วย พระคริสต์ทรงเป็นการรับสุขและการพักสงบของเรา ถ้าดูตามโกโลไซบทที่สองข้อสิบหกถึงข้อสิบเจ็ด พระองค์ยังเป็นอาหาร เครื่องดื่ม เทศกาลเลี้ยง วันต้นเดือน และวันสะบาโตของเราด้วย พระองค์ทรงเป็นตัวจริงของทุกสิ่งที่เป็นเงา เป็นความเที่ยงแท้ของทุกสิ่งที่อยู่ในด้านบวกทุกอย่างในจักรวาลนี้ เพื่อการรับสุขของเรา พระคริสต์ยังเป็นที่อยู่อาศัยของเรา เป็นที่อาศัยของเราด้วย พระคริสต์ทรงเป็นการรับสุข